ลิ้มรสชาติจากทั่วโลกกับเทศกาลฮ่องกง Wine and Dine Festival กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ขยายเวลาจัดงานเป็น ห้า วัน ที่ Central Harbourfront เพื่อเฉลิมฉลองให้แก่อาหารเลิศรส อยากให้ทุกคนมาร่วมค้นพบโลกแห่งเครื่องดื่ม ที่สายดื่มห้ามพลาดบูธซึ่งผ่านการคัดสรรมา สามสิบ ประเทศ และภูมิภาค ตั้งแต่บอร์โดและชิลีไปจนถึง Hidden Gems จากหลายภูมิภาคนอกจากนี้ยังมาร่วมผจญภัยในดินแดนอาหารสุดมหัศจรรย์สำหรับสาย foodie ที่มีบูธอาหารกว่า หนึ่งร้อย บูธ แบ่งโซนไปตามธีมต่างๆ อาทิ Culinary และ Hotel Delicious โดยมีทั้งร้านอาหารที่ได้ดาวมิชลิน ร้านที่ได้รับบิบกูมอง และร้านอื่นๆอีกมากมาย อาทิร้านอาหาร สาม ดาวมิชลิน อย่างร้าน Forum Restaurant รวมไปถึงร้านอาหารที่ชนะรางวัล อย่างร้านฮ่องกงคุยซีน หนึ่งเก้าแปดสาม อันช่อย และฟิชโชลิก ที่สำคัญในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ คุณผู้ชมจะได้พบกับช่วงเวลาแสนสนุกสุดขนหัวลุก ที่มีการแสดงแสงสีจัดเต็มต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนแบบเต็มอิ่ม ขอเชิญชวนผู้มาเยี่ยมชมทุกท่าน แต่งตัวในธีมฮาโลวีนมาอวดโฉมกันเพื่อรับเหรียญสำหรับค่าใช้จ่ายภายในงาน สำหรับคนรักอาหารและไวน์ทั่วโลกย่อมไม่พลาดงานเทศกาลประจำปีนี้อย่างแน่นอน เพราะนอกจากจะรวมอาหารเลิศรสจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้แล้ว ยังเป็นจุดเริ่มต้นของงานเฉลิมฉลองชิมอาหารรอบเมืองที่จัดขึ้นหนึ่งเดือนเต็ม ด้วยโปรโมชั่นการรับประทานอาหารเลิศรส และลิ้มรสเครื่องดื่มชั้นดีตามร้านอาหารและบาร์ทั่วเมืองตลอดเดือนพฤศจิกายนค่ะ